แนะนำขวดน้ำนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ ว่าแตกต่างจากขวดน้ำทั่วไปอย่างไรนะคะ ก็ที่หยิบยกมาก็จะมี 2 ตัวอย่างนะคะ ก็คือเป็นขวดไซส์เล็กตัวนี้นะคะ นะคะที่เห็นอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูเลยนะคะ ว่ามีความแตกต่างอย่างไร แล้วก็อันนี้เป็นขวดที่ ใส่น้ำแล้วนะคะเริ่มต้น เราก็จะแกะนี้ก่อนนะ ในห่อนะคะก็แกะออกมา แล้วก็ ในนี้ เขาก็จะมีกระดาษที่ บอกเรานะคะว่า วัสดุตัวนี้ อะไรบ้างนะคะ แถวบนเลยก็จะมี iBottle Sport นะคะ ก็คือถ้าแปลตรงๆเลยเนี่ยเขาเรียกว่าขวดน้ำสำหรับพกพาในการไปเล่นกีฬานะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไททันนะคะ จาก Eastman นะคะสหรัฐอเมริกา ส่วนตัวนี้ BPA free นะคะ ก็คือใช้สม่ำเสมอหรือว่าใช้ได้ตลอดปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยก็คือ BPA free เนี่ยก็คือปลอดภัยไร้สารก่อมะเร็งนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็น FDA ที่เขารับรองมาตรฐานนะคะบ้านเราเรียกอย.นะคะ ของเขาเขาจะเรียกว่า เขาเรียกอะไรเป็นหน่วยงานหนึ่งอะค่ะที่อยู่ใน กระทรวงสาธารณสุขนะคะอ่ะแล้วก็บรรทัดสุดท้ายนะคะเขาก็จะระบุว่า ขวด ตัวนี้นะคะมีความทนทานต่อความร้อนได้ถึง 100 องศานะคะอ่ะ อันนี้ก็ใบที่เขาใส่มาในขวดนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้ตัวไททัน BPA Free แล้วก็ FDA นะคะ อันนี้มันคืออะไร เดี๋ยวเราแยกย่อยให้ดูเลยนะ ตัวไททันนะคะ from Eastman นะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าพูดกันง่ายๆ คือเป็นสิทธิบัตรของ Eastman สหรัฐอเมริกานะคะ ก็คือมีคุณสมบัติที่เขาบ่งบอกว่าตัวสินค้าตัวนี้มีความใสเหมือนแก้วนะคะ แล้วก็มีความทนทานที่ดีกว่าสแตนเลสที่เราใช้ทั่วไปก็คือดีกว่า เหนือกว่าพลาสติกประเภทอื่นๆนะคะ ก็คือสรุปได้ 2 ข้อคือ เจ้าพลาสติกตัวนี้นะคะที่ออกแบบมาเนี่ย 1ก็คือได้ความทนทานนะคะ 2ได้สุขภาพนั่นเองนะคะ ตัวไททันที่เขาระบุนะคะ แล้วก็ตัว BPA free เนี่ยคืออะไร BPA คือ เขาเรียกอะไรเป็นสารเคมีชนิดหนึ่งอะค่ะที่เขาใช้ในการผลิต พลาสติกนะคะ ก็คือตัวนี้คุณสมบัติเนี่ยของเขาเนี่ยทำให้ขวดมีความใสแข็งนะคะ แล้วก็แต่ข้อเสียของเขานะคะ ข้อเสียของเขาคือเป็นสารก่อมะเร็งและ สามารถสร้างความผิดปกติให้กับเซลล์ในร่างกายได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัว BPA free คำว่า free ก็คือนะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่เขาจะบ่งบอกว่าสินค้าชนิดนี้หรือประเภทนี้เนี่ยปลอดสาร BPA หรือสารก่อมะเร็งนั่นเองนะคะอ่ะนะคะ แล้วก็มาดูถึง ตัวที่นี้นะคะ FDA ก็คือองค์การอาหารและยาของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ที่ทำหน้าที่ปกป้องและส่งเสริมสุขภาพของประชาชนนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ขวดนี้นะคะ ได้ใส่น้ำแล้วนะคะ ก็ยังได้ความปลอดภัยที่เราสามารถพกพาดื่มได้ตลอดทั้งวันและตลอดชีวิตนั่นเองนะคะ เรียบร้อยค่ะ รู้อย่างนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ยืดอกพกขวดนะคะ ดื่มน้ำให้ได้วันละ 2-2 ลิตรครึ่งนะคะ เพราะน้ำสำคัญต่อสุขภาพ 70% ของร่างกายนั่นเองนะคะ น้ำดีที่สุดชีวิตดีที่สุดค่ะ